40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ไฟตัดหมอกก็ LED นะคะ ถ้ายางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ มีกล้องถอยด้วยแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ สภาพดีมาก ภายในสวยๆเลยนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ สีเทาแลมโบด้วยนะคะ ไมล์น้อยด้วยสวยๆเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Hi-Lander นะคะ ตัว Z ปี 2022 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากแน่นอนนะคะ กระจังหน้าสวยๆเนียนๆเลยนะคะ คันนี้เดิมเนียนทั้งคันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ไฟตัดหมอกก็ LED นะคะ สว่างสว่างเลย ได้แม็กเดิมนะคะ ดอกยางเหลือๆใช้งานได้ยาวๆนะคะ แล้วก็คันนี้ได้กระจกพับไฟฟ้า มีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างบอกเลยว่าสวยๆนะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะ ขึ้นลงได้สบายนะคะขนของเข้าออกก็สะดวกสบายนะคะ โอ้โหยังแน่นมากนะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะคะ นี่เลยเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ เนียนกริบทุกตัวนะคะ เดิมๆเลย ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้ววันนี้เรามีโปรส่วนลดให้ลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาด้วยนะค่ะใครอยากได้ทักเพจเข้ามาได้เลย ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกล้องถอยด้วย มีกันชนช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ สวยๆเลย ตัวแม็กไลเนอร์นะทุกคนบอกเลยว่าไม่เคยผ่านการใช้งานแน่นอนนะ เพราะว่าอันนี้เป็นแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ สภาพดีมาก ตรงนี้น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะรอยตรงรอยแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ เดิมๆสวยๆด้านนี้สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคันนี้เนียนทั้งคันนะโอ้สภาพนางฟ้ามากใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะ สบายใจห่วงได้เลยยางแน่นมากเลยทุกคนนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะน็อตซอกประตูเนียนกริบไม่มีรอยแกะมีรอยถอดนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะซอกในเดิมเดิมหมดนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูชุดเครื่องมือกันนะคะ ของคันนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีมาให้ครบเลยเห็นไหม นี่เลยนะคะ มีมาให้ครบนะป้าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในสวยๆเลยนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคันนี้นะคะเบาะแคปจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีขาดเลยเบาะด้านหน้าเป็นเบาะหนังเหมือนกัน เป็นของคูแม็กนะคะ สวยๆเท่ๆเลยทุกคนสภาพดีมาก คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะแล้วก็คันนี้นะคะเกียร์ธรรมดา 6 สปีด พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีกว้างๆเลยนะ ที่เก็บของเยอะนะคะ แล้วก็สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลยนะ สภาพดีมากนะคะ ทุกคนด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนๆเลยนะ ไฟติดทุกจุดนะคะ นี่สว่างๆเลยที่ใส่แว่นมีมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่บังแดดมีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคน ข้างๆเลยนะคะ มีไฟในตัวเลขไมล์ของคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากเลยทุกคนเลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า มาดูตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะคันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน มาดูตัวคานของคันนี้บ้างนะคะ คานเดิมๆเลยนะ สวยๆนะคะ พี่ๆไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ด้านหน้านะ น็อตทุกตัวไม่เคยแกะหน้าแผ่นเพจอยู่ตรงนี้เนียนๆเลยนะนี่น็อตฝากระโปรงเนียนกริบไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยคันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ แต่ถ้าทางเพจเข้ามาเรามีส่วนลดให้อีก 30,000 บาทนะคะ ใครที่เงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปนะ สามารถออกคันนี้ได้เลย
รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่ผิดเต็นท์หนีแน่นอน
ใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 2 เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่อ2ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2